สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มกุญแจรถ Yamaha XMAX นะครับ เพราะว่าศูนย์เนี่ยเขาจะให้กุญแจมาแค่ หนึ่ง ดอกนะครับ ซึ่งถ้ากุญแจดอกนี้หายนะครับ แล้วเราก็ไม่มีรหัสด้วยเนี่ย เราต้องเบิกชุดกุญแจใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ซึ่งมันแพงมาก ผมก็จะทำการเพิ่มกุญแจให้เป็น สอง ดอกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาเนี่ยก็คือกุญแจดอกใหม่นะครับ แล้วก็รหัส หก หลักที่มากับตัวรถนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้เราวางกุญแจดอกใหม่นะครับไว้ที่ตัวรถแบบนี้ แล้วก็เอากุญแจดอกเก่าเนี่ยวางไว้ไกลๆเลยนะครับ แล้วก็เตรียมรหัส หก หลักไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่สวิตช์กุญแจค้างไว้นะครับ เป็นจำนวน สาม ครั้ง โดยกดค้างไว้แบบนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามนะครับ หลังจากที่ไฟสีส้มดับนะครับ ก็ให้เราใส่รหัส หก หลักที่ได้จากกุญแจดอกเก่านะครับ ก็สมมุตินะครับว่ารหัสผมเนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ผมก็จะทำการกดที่สวิตช์กุญแจค้างไว้จนกว่าไฟเนี่ยจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ ให้สวิตช์กุญแจเนี่ยเด้งขึ้นสองครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็รหัสที่สามนะครับ ก็ให้กดค้างไว้จนกว่าไฟจะกระพริบสามครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะทำแบบนี้จนครบหกหลักนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสครบหกหลักแล้วนะครับ ก็ให้เรากดที่ปุ่มสวิตช์กุญแจนะครับ ค้างไว้จนกว่าจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้หยิบกุญแจตัวใหม่เนี่ยมากดค้างไว้จนกว่าจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเพิ่มกุญแจจากหนึ่งดอกเป็นสองดอกแบบผมนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับ สวัสดีครับ